เอาไหม อะไรครับวันนั้นคุณผบ ยังตามเดือดเลยห่วย
จกสายไฟต่อหน้าตำรวจดูดิจะทำยังไง
คลิปเรื่องนั้นอ่ะ ได้ ผมน่าจะแรงสุดนะสำหรับตรงนี้
ดูดิตำรวจยังยืนคุยกันอยู่เลยอ่ะ
ตรงนี้แหละครับ ผมปรับไฮตลอดครับ
เหี้ยเขาจบปูนต่อ ต่อหน้าตำรวจ
เนี่ยจบปูนที่อะไร
โอ้ยทำอะไรครับทำอะไรเนี่ย เฮ้ย
สวย
จกสายไฟต่อหน้าตำรวจนะครับ
เอ้ยผมไม่รู้เรื่องมันมีให้กดมันมีให้กดผมก็กดผมไม่รู้เรื่องนะ
สวยสวย สวยครับสวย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 ครับสวย
โอ้โห
เฮ้ยผมพูดจริงนะเนี่ยผมไม่รู้เรื่องครับ อ่ะสมมติอ่ะสมมติมันมันถ้า
ตอนนั้นเวลากับผมเลย
ครับผม
จกต่อหน้าตำรวจเนี่ยมันโดน
อ่า
ตอนนี้ประมาณกี่ทุ่มอะครับ
จับเหรอครับผมเพิ่งรู้
โดนครับโดนครับ
ผมอยู่จนเช้าครับ
คือไอ้ไอ้เนี่ยมันผิดกฎหมายใช่ไหม
สักอีกห้าสักอีกห้านาทีไหมครับ
ครับสายไฟผิดกฎหมายครับ
อีกห้านาทีไหม
อ่าครับ
ครับ
สี่ทุ่มคือ
โอ้ แล้วแล้วมันอยู่หน้าสอนอมันผิดกฎหมายได้ไงอ่ะ
คือเราต้องเจอกันที่อ่า ลานประลอง
เอ๊ะ
มันอยู่หน้าสอนอผิดกฎหมายได้ไงอ่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดอ่าศักราชให้โลกรู้
มันเป็นที่ผิดกฎหมายครับ
เอ้ยมันไม่ควรผิดกฎหมายมันอยู่หน้าสอนอ่ะผมก็ไม่รู้ผมนึกว่าแบบ
ครับว่า ฝีมือของคุณค่อนข้างที่จะกาก
อาชีพสุจริตอะไรอย่างงี้ไง
วันนี้อัน
ต้องมันไปหาไหนไขควงอ่ะ
เดี๋ยวนะพี่ไม่มีนะ
ต้องไปเปิดตู้แล้วก็ดึงสายเลย
เอางี้ เฮ้ยอันนั้นรถผมนะโอเค โอเค
อ้าว
โอเค
เอาไอไอเอ็มขโมย
โอเค
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ครับ
ไอเอ็มไปขึ้นรถเขามั่วทำไม
อะไรเขาทำรถหลุดเนี่ย
แล้วแหลมขึ้นรถเขาทำไม
อะไรถ้าเป็นคนอื่นนี่ไปแล้วนะ ใช่ไหม
แล้วถามจริงว่ามันสมควรที่จะขึ้นไหม
อะไรถ้าเป็นคนอื่นเขาปล้นไปแล้ว
เออก็รู้ว่าเป็นคนอื่นขึ้นแล้วแต่
แจ้งความครับมีคนปล้นรถผมตะเกียผมเห็นอยู่
ไหมครับ
อะไรครับผมแค่ลอง
มาตอบ
มันผมยังไม่ได้อนุญาตให้ลองเลยอ่ะผมยังไม่ได้อนุญาตให้
มันสมควรไหมครับ
เอาเหรอ
ลองเลย
มันสมควรไหมครับตอบผม
ผมโดนขโมยรถเนี่ยทำไงครับเนี่ย
คือเขาไม่ล็อกมันติดของใคร
เขาเขาไม่ล็อกมันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณที่จะไปขึ้นรถเขา
เฮ้ยใส่
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เรื่อง
บินใน
มันเป็นรถ
ของคุณ
ไม่
ผมนะอยู่ๆ
มันไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
คุณรถ
มันไม่ใช่
ใส่
ขึ้นรถผมได้
รถคุณ
ใส่บิน
ไงอ่ะ
ด้วยซ้ำ
ฟัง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 เดี๋ยวพี่ใส่บินนี้เอ็
โอ้ไม่เกี่ยวนะขออนุญาตมา
แล้วก็ขับ
มพี่
เลยก่อน
รถผมหนีไปด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
ใส่บินนี้เอ็มไปสองแสนนะ
อะไรครับคุณประชาชน
ครับผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมแค่ขับอ้อมไปข้างหลัง
ถอยดิถอยถอยถอย
เอาผมจะรู้ได้ไงคุณขับอ้อมไม่อ้อมอ่ะใช่ไหมล่ะ
ผบนี่หิวนะหิวนะแลบลิ้นนะอย่างเงี้ยเนี่ยลิ้นลิ้นห้อย
ผมจะรู้ได้ไงคุณขับอ้อมไม่อ้อมอ่ะ
ลิ้นห้อยนะ
แจ้งความครับคนนี้ขโมยรถครับ
อันนี้ลิ้นห้อยนะ
เดี๋ยวนะ
แจ้งความครับ
อ่ะสไลด์หนีนะเดี๋ยวขออนุญาตใส่บินนะเดี๋ยวนี้เป็นขโมยรถนะฉ้อโกงเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
สุดยอดครับนี่แหละนี่แหละตำรวจ ประชาชนต้องการตำรวจอย่างนี้สุดยอด
โกงเจ้าหน้าที่นะรู้ไหมคูณสอง
สุดยอด
นั่นเลย
กูท้อไอ้เหี้ย
สุดยอด
ก็ตามนั้นบอกอยู่
อะไรครับรถมันไม่ล็อกครับ
จะโดนไปโทษวินัยด้วยนะ
เอ้ามันก็ไม่ได้ใช่ของคุณนี่ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เมื่อกี้ไม่ไม่ให้ความปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคูณสองเหมือนกัน
ไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้ความร่วมมือ
อ๋อไม่ให้ความร่วมมือนะ
โอ้ยยอดชอบเลยอ่ะ
แลบลิ้นนะครับมีมีแลบลิ้นนะผมรู้ อันนี้คือแลบลิ้นนะ
คุณ
ยัดบินอะไรครับหลบ
คุณไขว้นิ้ว
แลบลิ้น
หนีหลังหลังจาก
ทำไมอ่ะคุณไขว้นิ้ว
อันนี้คือแลบ
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
ลิ้นแล้ว
อ่าแล้วก็จะมีโทษวินัยอีกหมื่นห้านะครับของอันนี้ครับ
ครับอันนี้ลิ้นห้อยนะลิ้นห้อยนะ
ครับ ลิ้นห้อยอะไรครับอันอ่าดูหมิ่น ดูหมิ่น
ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณที่โดนจับมันล็อกรถกดกดทำมือเป็นรูปอะไรครับผม
อะไรนะครับ
ตัวยูครับตัวยู
มันล็อกรถมันกดทำมือเป็น
อะไร
ตัวยู
รูปอะไรนะครับผม
ตัวยูครับตัวยูตัวยู
อ๋อ
อ๋อโอเคครับ
กดรอลิงครับ
อ๋อรอลิงนะครับผม
โอเคครับเจอนะครับรอลิง
รอลิงรอเรือนะครับผม
ไปรอลิง
ครับผม
รอลิงเขาโดนเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ
โอเคครับ
เฮียปลดดิ
สวยครับ
พี่เอา
นี่แหละครับคนดีตำรวจที่ดีของสังคม สุดยอดผู้เล่นใหม่ก็ยัง
อ่าไอ้เฮียชิบหายแล้วมันไม่
โอเค
รักษา
อ่า
ยอมปลด
เรื่องรีตัวผมส่งเรียบร้อยแล้ว
มันไม่ยอมปลดให้กูเนี่ยทำไงเนี่ย
โหเรื่องน่าจะยุ่งนะครับเนี่ย
อุ้ยอ่ะ
ไปละ ไปละ
เรียบร้อย
โอเคสุดยอดอะ
โอ้ยพี่นี่มันทำงานเก่งจริงๆ
เจอ
แสนหนึ่งหมื่นกูอิ่มเลยฮะกูบอกก่อน
เจอ
ทำมือเป็นรูปตัวยูเนาะล็อกรถผมจะได้จำไว้
พี่ พี่ขอดูอะไรนะ
แชป